เนี่ยเหมือนกับเวลาคุณไปซื้อสินค้าแล้วมันเหมือนไม่ที่มันไม่ตกลงกันไว้อะคุณก็เป็นไงสามารถ refund สามารถคืนเงินได้ จริงๆความรักก็เหมือนกันความสัมพันธ์ถ้าเขาทำไม่ตรงเนี่ยคุณอ้างได้นะว่าเอ้ยคุณทำไม่เหมือนกับที่เคย commit กับฉันไว้นะว่าเราคบกันจะเป็นอย่างนี้จะไม่มีคนอื่นนะทำไมคุณคุณทำอย่างนี้ นึกออกไหมคุยกันดีๆไม่ต้องใช้อารมณ์แต่ผู้หญิงส่วนใหญ่จะรู้สึกถึงความชอบธรรมมากๆว่ากูมาก่อนมาก่อนได้ก่อนก็จะเล่นใหญ่ใช้พลังอำนาจบางทีไปตบตีผู้ชายก็มีนะ
อืม
<laughs> นึกออกไหม
อืม
ซึ่งมันจะยิ่งทำให้เขาเกลียดคุณแล้วก็ยิ่งไปจากคุณเร็วขึ้นอย่าทำเลยนะครับแบบนั้นไม่ดีไม่ work
อืม
ถ้าอยากชนะเกมรักเก็บพลังพวกนี้ไว้ก่อน และใช้พลังผู้หญิงดึงดูดเขากลับมาเออไปดิ้นไปเดือดไปรู้สึกว่า มีอารมณ์อ่ะกับคำพูดของเขาแสดงความกลัวออกไป นะหรือไปง้องอนไปขอโทษขอโพยเร็วๆอย่างเงี้ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือเขาจะรู้ว่าเขาถือไพ่เหนือกว่าคุณทีนี้เขาก็สามารถจะข่มขู่อะไรคุณก็ได้ นะเคสแบบนี้มันเริ่มจากแบบนี้นะเริ่มจากเล็กๆน้อยๆเล็กๆน้อยๆตอดคุณไปเรื่อยๆพอถึงวันนึงอ่ะ รู้ตัวอีกทีอ่ะมันเหมือนกับเขาหลอกคุณไปลงกลางทะเลกลางมหาสมุทรแรกๆคุณก็เหมือนกับอยู่ริมทะเลใช่ไหมรู้ตัวอีกทีคุณไปอยู่กลางมหาสมุทรแล้วถึงตอนนั้นคือแบบเขาพามือที่สามมาโชว์แล้วหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
นึกออกไหมเพราะนั้นคุณจะต้องวางขอบเขตของความสบายใจของคุณก่อนว่า เฮ้ยในความสัมพันธ์เนี่ยฉันโอเคแค่ไหนตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะหลายคนไม่เคยคิดตรงนี้พอไม่ไม่เคยคิดตรงนี้ เหมือนเราก็แก้ปัญหาแบบเป็น daily life เนี่ยนึกออกไหมแบบเอาวันนี้เจอเรื่องนี้อ้าวก็ response กับอารมณ์แบบนี้เขาทำอย่างนี้มาก็ response กับอารมณ์อย่างนี้แต่ถ้าเราได้วางเงื่อนไขไว้ก่อนนะว่าโอเคฉันพอใจกับผู้ชายประมาณนี้ นะฉันรู้สึกโอเคกับเงื่อนไขแบบนี้ นะแล้วถ้าเขาทำอะไรนอกเงื่อนไขคุณสามารถที่จะคุยกับเขาได้ว่าเอ้ยอันนี้มันไม่เหมือนที่คุยกันนี่ เนี่ยเหมือนกับเวลาคุณไปซื้อสินค้าแล้วมันเหมือนไม่ที่มันไม่ตกลงกันไว้อะคุณก็เป็นไงสามารถ refund สามารถคืนเงินได้ จริงๆความรักก็เหมือนกันความสัมพันธ์ถ้าเขาทำไม่ตรงเนี่ยคุณอ้างได้นะว่าเอ้ยคุณทำไม่เหมือนกับที่เคย commit กับฉันไว้นะว่าเราคบกันจะเป็นอย่างนี้จะไม่มีคนอื่นนะทำไมคุณคุณทำอย่างนี้ นึกออกไหมคุยกันดีๆไม่ต้องใช้อารมณ์
อืม